นอกจากการจราจรที่ติดขัดเมื่อวันพุธที่ผ่านมานะคะ น้ำท่วมในพื้นที่ของเมืองทองเนี่ย
ค่ะ อืม
เรียกว่าหลายคนคงเห็นภาพไปแล้วนะคะ ท่วมสูงเกือบ 50 เซนติเมตรค่ะทำให้คนในบริเวณนั้นเนี่ยได้รับความเดือดร้อน ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หลายคันก็ต้องจมอยู่ใต้น้ำด้วย
ค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ เมื่อไปตรวจสอบแล้วพบว่าสาเหตุสำคัญนั้นมาจากว่าพื้นที่เป็นพื้นที่ต่ำสุด น้ำจากทุกๆ จุดใกล้เคียงก็เลยไหลมารวมกัน ประกอบกับท่อระบายน้ำที่บริเวณนั้นก็ตันจนไม่สามารถระบายน้ำได้ทันด้วย ไปติดตามจากรายงานกันค่ะ
นี่คือภาพน้ำท่วมภายในเมืองทองธานี ย่านแจ้งวัฒนะเมื่อวันที่ 27 สิงหาคมที่ผ่านมา โดยระดับน้ำที่สูงที่สุดอยู่ที่ 50 เซนติเมตร บริเวณหน้าธนาคารกสิกรไทย โดยนอกจากจะส่งผลทำให้การจราจรภายในเมืองทองธานีติดขัดแล้ว รถยนต์หลายคันยังถูกน้ำท่วม สูงจนถึงระดับประตู ซึ่งเหตุการณ์นี้กลายเป็นที่สนใจของชาวโลกอินเทอร์เน็ต หลังมีผู้ส่งรูปภาพลงในโลกออนไลน์หนึ่งในเจ้าของรถยนต์ที่ถูกน้ำท่วมยืนยันว่าที่ผ่านมาแม้จะมีฝนตกหนักแต่ภายในเมืองทองธานีก็ไม่เคยน้ำท่วมสูงจะมีเพียงน้ำท่วมขังเล็กน้อยเท่านั้นทำให้เมื่อฝนตกจึงไม่ได้ย้ายรถหนีเพราะแม้แต่ปี 2554 ที่เป็นมหาอุทกภัยที่แห่งนี้ก็ไม่ได้รับผลกระทบโดยส่วนตัวเชื่อว่าเหตุผลที่น้ำท่วมครั้งนี้เป็นเพราะท่อระบายน้ำของโครงการอาจอุดตัน
ท่วมเยอะเหมือนเมื่อวานไม่ค่ะเพิ่งมีเมื่อวานน่ะค่ะเยอะที่สุดแล้ว คือได้รับผลกระทบไหมคือมากเลยค่ะเพราะว่ารถตัวเองก็เสียหายแล้วก็รถลูกค้าน่ะค่ะที่จอดอยู่อะค่ะก็เสียหายเพราะว่าไม่รู้ว่าจะเอาไปจอดไว้ตรงไหนไงเพราะว่ารถในเมืองทองมันก็เยอะอยู่แล้วอะค่ะอืม
<laughs> แปลกใจอยู่เหมือนกันทั้งที่ขนาดปี 54ในเมืองทองไม่ท่วมเลย ไม่เคยเข้าเลย น่าจะขึ้นอยู่กับเนี่ยระบบระบายน้ำเนี่ยครับมันขยะด้วยพอฝนตกสะสมมาทีละเล็กทีละน้อยมันก็ไหลลงไป อุดตันท่อระบายน้ำแล้วมันก็ทำให้น้ำระบายไม่ทัน
ทีมข่าวได้สอบถามถึงเหตุการณ์น้ำท่วมที่เกิดขึ้นกับกองอำนวยการฝ่ายบริหารเมืองทองธานีและได้รับคำตอบว่าสาเหตุที่ทำให้น้ำท่วมขังมาจาก2ปัจจัยโดยเมืองทองธานีเป็นพื้นที่ลาดต่ำทำให้น้ำมารวมเป็นจุดเดียวโดยเฉพาะบริเวณหน้าธนาคารกสิกรไทยกินพื้นที่ถึงโซนอาคาร C8 ซึ่งเป็นจุดที่พื้นที่ต่ำที่สุดประกอบท่อระบายน้ำอุดตันจนทำให้ไม่สามารถระบายน้ำได้
ก็มีตำแหน่งนั้นที่เป็นตำแหน่งที่ต่ำที่สุด ของเมืองเนี่ยครับก็จะเป็นน้ำก็จะลงไปรวมกันอยู่ตรงนั้นนะครับ ดูท่อระบายน้ำต่างๆนะครับ อย่างน้อยเนี่ยก็ทำให้ เวลาในการที่น้ำขังอยู่เนี่ยก็จะน้อยลงไปไม่ต่ำกว่า 20% แน่นอน
ล่าสุดฝ่ายบริหารเมืองทองธานีได้สั่งเจ้าหน้าที่เร่งรอกท่อระบายน้ำและสำรวจท่อระบายน้ำโดยรอบโครงการเพื่อตรวจสอบว่ามีจุดไหนที่ชำรุดหรืออุดตันรวมถึงจะประสานหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องให้ช่วยเหลืออีกทางหนึ่งเพื่อระบายน้ำทั้งหมดลงสู่แม่น้ำซึ่งมั่นใจว่าจะไม่เกิดปัญหาน้ำท่วมขังซ้ำอีก